Kissy Kissy Cat Home.
สวัสดีครับ อยู่กับผม Kissy Cat Home ครับ วันนี้ผมมีแมวเปิดจอง 3 ตัวครับ ตัวแรก นี่ น้องขนยาวครับ Exotic Long Hair สี Himalayan Red Point ตาสีฟ้านะครับ ต่อไปตัวที่ 2 ครับ Exotic Short Hair ครับ ขนสั้นนะครับ คนนี้ สี Himalayan Choc Link Point ตาสีฟ้าเหมือนกันนะครับ น่ารักมาก ๆ เลยครับ ตัวที่ 3 ทีเด็ดเลยนะครับ สวยด้วย Exotic Short Hair สี brown Happy เป็นสีน้ำตาลลายเสือนะครับ ตาสี copper นะครับคนนี้ วันนี้มีแมว 3 ตัวแล้วครับ พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจนะครับ บ๊ายบาย